อย่าเพิ่งเข้าใจผิดส่องหกดาราเป็นคนไทยแท้แต่หน้าลูกครึ่ง แบบว่าเห็นแวบแรกก็อดคิดไม่ได้ว่ามีเชื้อสายใดกันหรือไม่ ทำเอาเข้าใจผิดกันไปหลายคนเลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก เจมส์จิรายุ พระเอกหนุ่มอีกหนึ่งคนที่มีใบหน้าคล้ายลูกครึ่งอยู่ไม่น้อย เล่นเอาหลายคนนั้นเข้าใจผิด คิดว่าเขานั้นมีเชื้อสายจากชาติอื่นๆด้วยหรือไม่ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะหนุ่มเจมส์ก็ยืนยันว่าตนนั้นเป็นหนุ่มไทยแท้ๆ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย แต่ด้วยความที่คุณพ่อของหนุ่มเจมส์นั้นมีเชื้อสายจีน จึงทำให้หน้าตาของเขานั้นดูตี๋ๆเท่านั้นเอง อันดับ ห้า ฟิลิป ทินโรด มากันที่หนุ่มฟิลิปเจ้าของตำแหน่ง The Face Men คนแรกของเมืองไทย ที่มาพร้อมความน่ารัก หล่ออินเตอร์ และที่สำคัญพูดไทยไม่ชัด ทำเอาหลายคนนั้นคิดไปไกลว่าเจ้าตัวนั้นเป็นลูกครึ่ง แต่จริงๆแล้วฟิลิปนั้นเป็นหนุ่มไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเชื้อชาติอะไรผสมเลย แต่เพราะว่าเจ้าตัวนั้นไปเติบโตที่สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน มาตั้งแต่เด็กๆ จึงทำให้พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่านั้นเอง อันดับสี่ อัดอัษฎา เป็นดาราพิธีกรหน้าหล่อที่โด่งดังไกลถึงเมืองนอก แถมยังพูดภาษาอังกฤษได้คล่องสุดๆ บวกกับหน้าตาที่คล้ายลูกครึ่ง ก็ทำให้หลายคนนั้นคิดไปไกลว่าต้องเป็นลูกครึ่ง มีเชื้อสายฝรั่งอย่างแน่นอน แต่ว่าไม่เลยล่ะค่ะ เพราะหนุ่มอัดนั้นเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพ่อแม่เป็นคนไทยแท้ๆ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่เกิดและเติบโตที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา จึงทำให้เจ้าตัวพูดอังกฤษได้ดีมากๆนั่นเอง อันดับ สาม ติช่ากันติชา สาวสวยจากเวที The Face Thailand ที่ทำเอาหลายคนนั้นเคยคิดว่าเจ้าตัวเป็นลูกครึ่ง เพราะช่วงชีวิตในวัยเด็กของสาวติช่านั้น เติบโตที่สวีเดน ทำให้เธอที่เป็นคนไทยแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรายที่ถูกเข้าใจผิด แต่ความเป็นจริงแล้วสาวติช่าเป็นสาวภูเก็ตไม่มีเชื้อชาติใดๆบนโลกนี้ผสมเลย พอเจ้าตัวก็ออกมายืนยันเองเลยว่าเธอนั้นไม่ใช่ลูกครึ่งอย่างแน่นอน อันดับ สอง นุสบาปุณกัน ดาราสาวมากฝีมือ ที่ฝากผลงานระดับตำนานไว้ไม่น้อยสำหรับคนคนนี้ ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีใบหน้าคล้ายลูกครึ่ง แต่ยืนยันได้เลยว่าเธอนั้นไม่ใช่ลูกครึ่งแต่อย่างใด แต่อาจจะเพราะว่าทางคุณพ่อของสาวนุชเป็นมุสลิมด้วย ใบหน้าของสาวนุชจึงได้สวยคล้ายๆกับลูกครึ่งแขกขาว แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีใบหน้าสวยคมปนหวานๆอีกคนของวงการบันเทิงไทยเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง ลิซ่าลาลิสา ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยคนนี้ ที่ช่วงเปิดตัวแรกๆ หลายคนก็แอบสงสัยว่าเธอนั้นเป็นลูกครึ่งหรือไม่ เพราะด้วยใบหน้าสุดอินเตอร์ แถมรูปครอบครัวเธอยังมีคุณพ่อที่เป็นชาวต่างชาติ แต่เพียงไม่นานก็มีหลายคนออกมาชี้แจงข้อสงสัยนี้ว่า จริงๆแล้วนั่นคือพ่อเลี้ยงหรือพ่อบุญธรรมของสาวลิซ่านั่นเอง ซึ่งก็ยืนยันได้ว่าเธอนั้นเป็นคนไทยแท้ๆ แต่ด้วยโตมากับคุณพ่อมาโคตั้งแต่เด็กๆ เลยทำให้เธอพูดอังกฤษเก่งมากๆนั่นเอง